สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ โอ้ ซูมิโตโมฟื้นคืนชีพแล้ว ซูมิโตโมกับ ฮิตาชิ แซด เอ็กซ์ ครับ โอ้เอาแบบง่ายๆเลยเว้ยไม่ยืนเหวี่ยงดินตรงใกล้ๆตรงนี้เลย <laughs> โอ้ยปากปากอ่าวจริงเลยเว้ย ฮิตาชิก็ได้ตัวเดินใหม่ครับ โอ้วันนี้เจ้าพายุเราก็อยู่นู่นครับ เดี๋ยวผมเอาน้ำมันไปให้เจ้าพายุก่อน เมื่อวานไม่ได้เข้ามาครับเมื่อวาน นี่คุณนินอยู่นี่เองเว้ยมาแต่เช้าเลยคุณนินนี่ เอ็มร้อยมาชนกันแล้วเอ้า จานโอ เอ้า คือใดมาอยู่นี่วะ ไปไหนมาไหนนี่ ฮะ เดี๋ยว วิ่งอยู่กี่คันเนาะวันนี้วะ หนึ่งสองสามสี่ สี่คัน ต้อมเอ๋ยใจเย็นหาย จอดรอหน่อยครับจอดรอหน่อยอยู่ อู้ จานออส ต้องเร่งงานครับเอาให้เสร็จ ให้เสร็จก่อนวันหยุดปีใหม่ครับ จะได้เบิกตังค์ให้เรียบร้อย โอ้ดินด่วนมาอยู่นี่เองเดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน โอ้เจ้าพายุมาวันเดียวเอง รู้เรื่องเลยอะงานเดินเร็วมากเลยครับ โอ้ ทำไมโซ่มันตึงแท้ลูกพี่ เติมน้ำมันก่อนจาน อันนี้ผมซื้อมาพันเดียวแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมต้องวิ่งไปเอาอีกเพราะว่า มันจะหมดแล้วต้องรีบมาใส่ให้ก่อน เดี๋ยวมันจะเสียเวลา ซื้อมาพันเดียวเอง ซื้อมาใส่ก่อนเดี๋ยวพี่ไปเอาก่อน กลัวมันหมดนะ โอ้สวัสดีครับพี่ดวน เอาร้อย ไปไงมายังไง
แหมมาดูเจ้าพายุนี่แหละ
มากับใคร มากับใคร คุณนิน ฮะ สี่พันแปดร้อย เกือบหมดแล้วเด้นี่ โอ้สองร้อยมาทำไมงานมันเดินให้จาน จาน สองร้อยมาทำไมงานเดินเนี่ย ทำไมงานมันเดินเนี่ย
งานเดินบอ
ฮะ
งานเดินบอ
เดินอยู่นี่ล่ะ ไปเร็วได้นี่ก็วันเดียวเองเนาะ ดูว่าดินหายหมดเลย มันดังตรงไหนแอดแอดอ่ะ
รู้แล้ว
ฮะ
ไม่มีจาระบีเลยอัดหมดสามสี่กระบอกอ่ะ
นี่
แต่ละจุดอ่ะ
โอ้หายยัง
หายแล้ว หมดแล้วจาระบี
โอ้ เออเป็นไงความร้อน
ปกติ
ฮะ
ปกติ
กี่ขีด
สี่
สี่ขีดทั้งวันนะ อ้าว ผ่านตัวนี่ ความร้อนผ่านครับ ปกติ น้ำมันประหยัดไหม
เมื่อวานสี่ขีดเนาะ
เออ สี่ขีด
ก็ประหยัดอยู่นะ
ประหยัดเนาะ โอ้ต่างกันเลยเนาะ ขับร้อยยี่สิบมาจับคันนี้เนาะ มันยาวไหม เต็มไม้เต็มมือดี
ถ้าได้ปุกกี้มันตะสุนอ่ะยิ่งเร็ว นี่ปุกกี้เล็ก
ปุกกี้ใหญ่นะ
ใช่
อันนี้มันเล็กบ่
ดินแบบนี้ต้องต้องใช้ปุกกี้ตื้น ตื้นกว้าง
นี่เล็กอยู่บ่นี่ นี่ใหญ่อยู่นะ แต่เอาว่าต้องได้ปุกกี้ใหญ่ งานเดินมากเลยครับดูอะงานแป๊บเดียวเอง ถือว่าไปเร็วมากเลย นี่วิ่งกี่คัน ไอ้ต้อมไปไหน
น่าจะไปกับตะซุนแล้วมั้ง
ฮะ
ตะซุนเรียกตัวมั้ง
ใช่ไหม ใช่เหรอ
ตะซุนเรียกตัวหรือเปล่า
บอ
ไปนานแล้วดิ
ไปเมื่อไหร่ เมื่อวาน
ไปวันนี้เลยไปได้แล้วมั้งชั่วโมงหนึ่ง
อ๋อ
เป็นยังไงอันนั้นหนักไหม
ไม่หนักหรอกวิ่งสบายเลย
ไอคลิปเดินขึ้นเลย
เออ ไอคลิปเกือบเกือบหงายท้อง
ไม่
ไอดูคลิปยัง มันลงเทรลเลอร์ใช่ไหม
อ่า
แล้วมันเอาปุ้งกี้อ่ะ มันห่างไงมันค้ำห่างไง ค้ำห่างมันไม่ได้ค้ำใกล้เทรลเลอร์อ่ะ
อ่า
มันค้ำห่างปุ๊บมันค้ำปุ๊บพอเทรลเลอร์ออกตัวปุ๊บ มันยกปุ้งกี้ปุ๊บ ล้อฝั่งนี้มันก็ลอยกระดกมาอย่างนี้เลย มันค้ำห่าง
อะไรแล้ว
อันนี้เอามาแค่อันนี้ก่อนพี่จะไปเอาอยู่ จะวิ่งไปเอาอยู่ อัดเลยอัดเลยใส่อัดเลย เอาให้เสร็จ เสร็จอยู่นี่ งานถือว่าเดินเร็วมากเลย
ใช่เดิมครับ ไม่ใช่เดิมหรอกเปลี่ยนใหม่เลยรถอ่ะ เอา เอาไปแจกจ่ายด้วย
ทงเอาจารบีลงไปด้วย
โอ้
ไว้เนอะ
อาจารย์ดู
ซีลกรุ๊ปรั่วครับเจ้าพายุซีลกรุ๊ปรั่ว ผมเห็นแล้ว นี่ แต่ว่ามันรั่วยังไม่เยอะเท่าไหร่ ต้องเปลี่ยนครับ มันจอดนานแล้วมันก็หมดสภาพ เพราะว่าเราเห็นแล้วเราต้อง เราต้องสังเกตดูเรื่อยๆครับ จารย์ออสบอกว่าความร้อนปกติครับ เอ๊ะมันดังอะไรวะ โรลเลอร์ตัวไหนแตกหรือเปล่าวะทำไมมันดังกันวะ โอ้งานเดินเร็วมากเลยอะ เจอสองร้อยมาเนี่ยโอ้ รู้อย่างเงี้ยมาตั้งนานแล้ว <laughs> ฮะ ถ้าใส่เยอะตั้งแต่แรกมันไม่ถึงหรอก
เก้าร้อย
อืม
ห้าร้อยเที่ยว
นั่นแหละ ตอนแรกใส่ไม่เยอะไง ก็สวยดิขนาดยังไม่ได้ทำสีสวยอยู่นะ ใช้ได้เลยด้วยนี่ พังกระบะมดเลยนี่ โอ้ จอดเสะหน่อยก็ได้เอ้ยเวลาว่างไหม โอ้ จอดเสะอ่ะจอดสับกันอ่ะ
ได้ก็ได้
สับกันไงนั่นน่ะรถเหลือตั้งสามคันน่ะเฮ้ย ลงมา เร็ว มัวทำเล่นไปได้ เขาหยุดปีใหม่กันหมดแล้ว โอ้ ถ้าเอาสองร้อยมาเสร็จตั้งนานแล้วได้นี่ เนาะ งานมันเดินเร็วมากเลย คนละเรื่องเลยอะ
นี่คือผีเดิมมันเลยอ่ะ
กี่เดินมันเลย โอ้ถ้าเอาจะพายุมาเนี่ยฮะ
ผีเดิมมันศูนย์จุดเจ็ดเด้
ฮะ
ศูนย์จุดเจ็ด
นี่นะ มันก็ใหญ่อยู่ด้วยล่ะ มันไม่เล็กเท่าไหร่นะ ใหญ่อยู่
ต้องใส่สักศูนย์จุด แปดอ่ะ แปด
ดูอ่ะ อู้ จานออสตักสบายเลยอ่ะ มันไม่เหนื่อยอ่ะ ขับสองร้อยตักใส่หกล้ออ่ะ มันไม่เหนื่อย โอ้ดูอุ้มอ่ะ นี่ เออ จัดตักจัดเต็มครับ เออ ไป
เลยเลย
จัดหนักจัดเต็มเลย
ทันไหมนี่ปีใหม่ทัน
ฮะ
ทันปีใหม่ไหม
ทัน ทันทัน จะเร่งทำตอนเย็นๆหน่อย เร่งเลยก็มันไม่ได้วิ่ง ตามหมู่บ้านดิ ตอนเย็นเราก็ทำเลย
เลิกสัก หกโมง
เออ ได้สองร้อยมาน่ะทันแน่เลย <laughs> มันไม่ต้องรอนานมันตักดินไปเร็วมากเลยดู
อุ้มเต็มเต็มได้ไหม
ฮะ
ไม่ได้
ตัวนี้ไม่ถึงคิว
นั่นแหละอุ้มไม่อุ้มเต็ม
อุ้มเต็มก็ไม่ถึงหรอก
ไม่ถึงอ่ะ
อ่าประมาณ เกือบคิวอ่ะ โอ้ดินเหนียวมากเลย หายดังแล้ว จานออสเมื่อวานดังอะไรเอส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 
ถ้ามีหูช้างนี่อุ้มได้เยอะกว่านี้อีก
อืม
หูช้างมันหมดแล้ว
โอ้ ช่วงเอาช่วงเอาเลย โอ้แรงแรงกดมันเยอะเนอะ ถ้ารอยยี่ตากเนี่ยมันจะหนืดหนืดหน่อยเด้ มันจะช้าหน่อย นี่รถไถดันสบายเลย
ไปขับรถไถ
ออตาล
ไม่เห็นไอ้ต้อมอ่ะวันนี้
ฮะ
ไอ้ต้อมไป
ต่อไปตะสุนมั่ง แล้วทำไมเขาไม่เขาไม่วิ่งอ่ะ เขามาทอยดินเอาบ่ ทำไมไม่ตักไปเทนู่นเลย
หน้าอีกข้างหน้าอีกไหลไปหน้าอีก
ข้างหน้าอีกสองตักได้นั่นนะ ไปหน้า ได้อยู่สองตักนะ เออ อีก อีกตักหนึ่ง
ครับ ใคร ครับว่างอยู่ครับ
แถว ไป
รถไถ
จัดหนักจัดเต็มครับจานฮอต <laughs>
อยู่ไหน
ดินมันไม่หนักเท่าไหร่หรอก
อ๋อครับครับ
วิ่งสบาย
ฮะ ไปบ้านเจนี่ครับ
โอ้ มาดูว่าใส่กี่ตักอ่ะ หนึ่ง หนึ่งตักแล้วเอา สอง สองตักแล้วครับ สาม สามตักแล้วพี่น้อง สี่ โอ้สี่ตัก ห้าตัก น่าจะอยู่ประมาณเจ็ดตักนะ อันนี้ห้าแล้วถ้าได้บุ้งกีรุ่นแปดนี่ประมาณหกตัก ห้า เอาห้าแล้ว น่าจะเจ็ดตักครับ หก หกตัก น่าจะเจ็ดครับ อือ เจ็ดตัก เจ็ดตักยังไม่พออีก แปดเลยครับโอ้โห จัดไปเลยดินนี่มันเบาอยู่แล้ว แจ๋ว เออรุ่นนี้แหละไป เป็นตักครับ เต็มเต็ม มาดูเจ้าม้าขาวกันหน่อยใส่กี่ตักมา หนึ่งตักแล้ว มาดูจานออดจะใส่กี่ตักครับ แต่หนึ่งตักไม่อุ้มนะเมื่อกี้ สอง สาม สี่ สี่ตักแล้ว เออมาร์คไฟมันก็ใช้ดีอยู่นะรุ่นนี้นะ ห้า ห้าแล้วครับ โอ้โหห้าตักเต็มเลย หก น่าจะแปดเหมือนกันเลยนี่ หกแล้ว อีกตังหนึ่งครับ เจ็ด แปด แปดตักเหมือนกันครับ โรยข้างบนอีกตักหนึ่ง เอาน้องนนท์โดนไล่แล้ว ดินด่วนไปขับแล้วเอา โอ้ <laughs> แปดตักครับ เต็มเต็ม ไปเดี๋ยวผมไปเอาน้ำมันให้ทีมงานก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ โอ้ ขนาดนี้เบาๆเบาๆสบายมาก